ลงเป็นรูปเก่าค่ะหรือว่ารูปใหม่รูปเก่าเมื่อกี้ผู้ประโยคแรกเลยนะคะแล้วรูปเก่านะคะแล้วคนก็สงสัยว่าได้เจอไหมคะได้เจอท่านนายกเยอะแยะมากมายแสกผมทำไมนะคะว่าแบบหนุ่มกได้ร์ตินชาวเน็ต้วก็มันก็มีคนติดว่าท่านนายกแสกผมแตกคนเราม่ได้ถ่ายเมืนจะแสกผมได้ได้ตรงกันทุกครั้งหรือตูดแบบแล้วแสบจับเอ๊แล้วแสบผมตรงกันแล้วมันเกี่ยวกันไงแสบผมตรงกันทุกครั้งมันเกี่ยวยังไงคะ คืองลงได้เจอเขาเอารูปไปวิเคราะห์ค่ะเอารูปไปวิเคราะห์เปรียบเทียบว่าเป็นรูปใหม่อะไรอย่างเงี้ยดีนะเนี่ยไม่ได้ทำสมูุมาไม่งั้นรู้เลยนะคะไม่ใช่ค่ะตกลงได้เจอไหมคะกับไม่ได้เจอค่ะไม่เจอค่ะแล้วก็มีโอกาสไปมาโคได้ได้เห็นข่าวหรือเปล่าเมีโอก่อนไปเจอแล้วเข้าเฝ้าด้วยได้เจอกับทางที่ท no ําจะทํว F1 ด้วยอันนี no no 네้ได no ้ตามข่าวกันบ้างไหมคะอันนี้ตามข่าวด้วยนะคะไม่ไม่ตามข่าวเรื่องผมแสกอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ล้วีโอกาสได้คุยกับท่านนายกยิ่งรักไหมคะหลังคดีมีค่ะพี่าคย์คุยอยู่แล้วค่ะเมื่อเหตุการณ์อะไรแบบนี้ที่จิบปกติก็คุยกับท่านนายกยิ่งรักอยู่แล้วนะคะแล้วก็ถ้าโดยเฉพาะมีเหตุการณ์แบบนี้เราเราคุยอยู่แล้วนะคะก็ให้กําลังใจกันไปถ้ามินท์ถ้าวันที่ส3บสามนี้เนี่ยวันที่ส3บามิถุนาตกลงคุณพ่อจะไปด้วยตัวเองไหมคะที่ศาละกอไม่แน่ใจนะคะแต่คิดว่าก็ไม่ไม่ได้ติดอะไร เพราะว่า <จะ S 2> ตอนนี้ก็มีการดราม่ากัาากกนถึงว่าเอ้ยคุณทักษิณยังอยู่ในประเทศหรือเปล่าไม่ออกไปแล้วอะไรเงี้ยยังอยู่ค่ะยังอยู่ค่ะเมื่อกี้ยเมื่อกี้ยังโทรมาอยู่เลยค่ะยังโทรมาอยู่เลยว่าเป็นท้ายได้กลับได้กลับบ้านไหมได้ตเตรียมตัวทันหรือเปล่ายัางคุยอยู่เลยซาอยู่ค่ะ,คะอยู่ที่บ้านจันเหมือนเดิมค่ะไม่ได้ไปไหนเลยมีการมองกันไปว่าเออนายกยิงไป ดอดีคราวนี้ก็ไปดูช่องทางให้ <c oughs> ในอดีตนายกด้วยตรงนี้ค่ะ <c oughs> ดูช่องทางให้ค่ะ <c oughs> ไม่ใช่แล้วค่ะถ้าไปจะไปดูโรงเรียนลูกมากกว่าไม่ใช่แล้วค่ะค่ะ <c oughs> เจอกระแสดราม่านหนักๆอย่างนี้ท่านนายกเสียสมาธิในการทําง,งานไหมคะไม่ค่ะไม่เลยค่ะเพราะว่าจริงๆดราม่าแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะแล้วก็มันไม่ไม่เป็นไรค่ะก็เราทางานเต็มที่ดีกว่าตอนนี้ก็แค่มีความเจ็ตแล็กเล็กน้อยเฉยๆแต่ว่าจริงๆไม่ ไม่ได้เอามาคิดมากนะคะก็ก็พร้อมที่จะอธิบายอยู่แล้วล่ะเพราะว่าถ้าประชาชนไม,ไม่สบายใจเรื่องไหนนะคะแล้วเราตอบได้เราก็อยากตอบอยู่แล้วนะคะหรือว<ม>่าถ้ายังตอบไม่ได้ยังไงก็อยากหาข้อมูลมาตอบให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ไม่มีปัญหาอะไรคะ่ะพรมม้อมในการอธิบายแล้วครับค่ะเป็นยังไงบ้างครับพร้อมแล้วก็บอกให้กระทรวงทุกกระทรวงพร้อมกันด้วยนะคะจะได้ช่วยกันอธิบายงบให้ชัดเจนนะคะอันนี้ไม่ต้องห่วงแน่นอนะคะ่ะฝ่ายค้านตั้งข้อสังเกตนะว่าแต่ละกระทรวงไม่สอดคล้องกันเหมือนกับว่า เตรียมทำเตรียมวางเลือกตั้งอะไรเนี้ยฮะก็อาจจะต,ต้องเลือกตั้งในอนาคตางใกล้น,ใน,ใน,ในี่ยค่ะก็ก็ให้ให้สายขานทำหน้าที่ของไปค้านค่ะต้องมีการเรียกคุยห,หัวหน้าพักร่รวมไหมคะก่อนที่วันอัปเดตไลน์อะค่ะอ๋อจริงๆเราคุยกันหลายรอบแล้วนะคะคุยกันนอกรอบด้วยแล้วก็แต่ละกระทรวงก็มีการคุยกันกันในเรื่องของรายละเอียดของแต่ละกระทรวงด้วยเพราะฉะนั้นไม่ไม่มีอะไรต้องคุยเพิ่มค่ะก็ให้ทุกคนพร้อมที่จะตอบคำถามดีกว่า เปนยไงกัครับเรื่องมูลนิธโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนร่นะกับแคปปันในเมืองไทยเป็นไปได้มากค่ะคิดปรมาณเท่าไหร่ค่ะได้ได้ได้ข้อสรุปที่ที่ที่ดีพอสมควรนะคะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไวรอนิดนึงนะคะความชัดเจนยนมนยัจะมาอีกสักประมาณเท่าไหร่ก็สองสามเดือนค่ะ สัตว์ัหาการฝนตกตกลงสนตว์ปัญหาการน้ำท่วมครับอะไรบ้างโดยเฉพาะภาพเหนือค่ะสายยิ่งปัญหาเรื่องของน้ํากบด้วยค่ะปนเปื้อนสารพิษอย่างเงี้ยค่ะเรื่องของเรื่องของสารปนเปื้อนดูแล้วนะคะเดี๋ยวจะต้องทําทําในรายละเอียดกันต่อแต่ว่าเรื่องของน้ําท่วมเนี่ยตอนนี้คลี่คลายลงแล้วนะคะแล้วก็มีการจัดตั้งโรงครัวอะไรอย่างงี้พร้อมหมดแล้วที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะคะตอนนี้ที่ทีมแจ้งมาก็ยังไม่ได้มี ผู้เสียชีวิตนะคะแล้วก็น้ําที่ท่วมที่คลี่คลายเนี่ยค่อนข้างระบายน้ําได้เร็วเพราะว่าจริงเรามีบทเรียนมากเลยจากปีที่แล้วนะคะแล้วตัวดิฉันเองเนี่ยสั่งการตั้งแต่ปีที่แล้วเลยว่าเป้าหมายของเราเนี่ยทำยังไงไม่ให้มันไม่ให้มันแย่เหมือนเดิมนะคะไม่ให้มันหนักเหมือนเดิมแล้วก็อะไรที่ป้องกันได้ที่เคยเกิดขึ้นแล้วเนี่ยต้องต้องเบาลงทุกอย่างอันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติเรื่องอะไรก็ตามนะต้องต้องแน่ๆเลยว่า มันต้องมันต้องเบาลงไม่อยากให้มันหนักขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรื่องเรื่องน้ำเนี่ยก็ได้ไรายงานจากจากทุกภาคส่วนแล้วว่าคลี่คลายลงเยอะมากแล้วนะคะการละมือเฉพาะหน้าเนี่ยจะต้องอยังไงเพราะว่าฤทธอุบอ,อายุคนก็จะเข้ามาอยู่ใช่ค่ะเราก็มีการเรื่องขุดลอกของจริงๆอันนี้ที่ทําไว้ตั้งแต่ท่วงปีที่แล้วใช่ไหมคะเราก็ทยอยทาเรื่องการขุดลอกคลองต่างๆเนี่ยก็ทําให้ปีนี้มันไม่หนักเท่าที่ปกติมันเคยหนักช่วยได้เยอะมากนะคะแล้วก็มีเส้นทางที่เรากับเมียนมากตกลงกันที่จะทําต่อกัน ประมาณ20กว่ากิโลนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ของเราเริ่มแล้วแล้วทางเมียนมาเนี่ยกรเอินเขามีปัญหาเรื่องของอออผลิตไหวนะคะเพราะฉะนั้นขเขาก็จะเริ่มช้ากว่าน,นิดนึงแต่ว่าทางกระทรวงต่างประเทศทางทางของวาสาเองเนี่ยคุยหมดแล้วว่าเขาก็เตรียมพร้อม,อมที่จะเริ่มแล้วเพราะฉะน,นั้นอาจจะดีเลยกว่าเราไปสักนิดนึงแต่ว่าก็ต่างคนต่างเริ่มแล้วครั้งนี้เองที่จะไปอาเซียนเนี่ยค่ะประชุมอาเซียนเนี่ยก็คงได้มีการคุยกันนอกรอบในเรื่องนี้ด้วยว่า ให้ให้มั่นใจว่ามันต้องเกิดเรื่องนี้ให้เร็วก็วจะได้สามารถระบายน้ำไม่ทันพี่น้องประชาชนจะได้ไม่ต้องกระทบเหมือนปีที่แล้วนะคะอย่างสาสตร์ที่มาจากเมืองต้องคุยคยกประเด็นนี้ทุก่นคะก็นัรรอบ<ม>ต้องคุยแล้วค่ะและแลมีคณะกรรมการที่ที่จัดตั้งที่จะคุยเรื่องนี้แหละด้วยขอบคุณค่ะเดี๋ยวเป็นคนง่ายงเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังอีกนะคะขอบคุณนะคะ